ยอดมากบีม
ขอบคุณค่ะ
พร้อมไหมนะ ไปเลยครับ อ่ะบีมครับวันนี้ top score รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าเอ่อกำลังเรียกฟอร์มตัวเองกลับมาเรื่อยๆแล้วค่ะ เพราะว่าที่ผ่านๆมาก็ยังยังฟอร์มยังไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้ก็คืนฟอร์มมาแล้วค่ะ
อ่ะพูดถึงเกมวันนี้หน่อย
เกมวันนี้ก็รู้สึกว่าทุกคนเล่นด้วยความสุขค่ะ happy แล้วก็ไม่กดดัน เพราะว่าเรารู้แล้วว่าถ้าเรากดดันทีไรคือเราไม่สามารถทำทำทุกอย่างออกมาดี วันนี้เราก็เล่นมีความสุขที่สุดค่ะ
เข้ารอบสองแล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจนะคะ เป็นไปตามเป้าที่เราวางไว้คือเราจะเข้ารอบสองค่ะ แล้วก็เข้ารอบสองแล้วอาจไม่แน่อาจจะเข้ารอบสามรอบสี่อย่างนี้อีกทีหนึ่ง
มีอะไรวันนี้ใช่ไหมอ่ะพูดถึงงั้นพูดถึงกองเชียร์หน่อยกองเชียร์หมายถึงว่ากองเชียร์ของเราอ่ะเวลาผู้เล่นที่อยู่ข้างสนามหันมาเจอน้องๆเป็นไงบ้าง
อืม กองเชียร์ คือหันมาอยู่เอ่อเวลาหนูลงไปข้างนอกนะคะ หันมาเห็นกองเชียร์ฝั่งตัวเองก็คือแบบรู้สึกรู้สึกดีมากเลยค่ะ เพราะว่าผู้เล่นที่ไม่ได้ลงไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือช่วยกัน support แล้วก็เตรียมพร้อมตลอดเวลาที่จะเปลี่ยนลงไปค่ะ ถือว่าค่อนข้างดีเลยค่ะ
กำลังใจ
ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อย
ก็ฝากถึงแฟนๆชาวไทยนะคะ อย่าลืมติดตามแล้วก็เชียร์เราต่อไปนะคะ ยังเหลือแมตช์กับโดมินิกันอีกนะคะ พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
เกมที่เพิ่งจบลงไป
ค่ะก็ตามคาดนะคะ เพราะว่าเราก็เล่นได้เต็มประสิทธิภาพ แล้วก็คาดไว้ว่าจะชนะเขา สามศูนย์ ก็ทำออกมาได้ดีค่ะ
การเข้ารอบสองได้แล้ว
ก็ดีใจนะคะ <laughs> ดีใจเพราะว่าเราวางเป้าไว้ก็คือรอบที่สอง แต่ว่ารอบที่สองเนี่ยเราคาดว่าเราจะไปเจอสายที่อเมริกา แล้วก็เยอรมันอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอันดับที่เท่าไหร่ก็ต้องมาดูวันเสาร์นี้นะคะ ว่าเราจะเป็นอันดับที่เท่าไหร่ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นอันดับที่เท่าไหร่ ตอนนี้เราเข้ารอบสองไปแล้ว แล้วเราจะเจอใครเราก็จะเต็มที่ค่ะ เพราะว่าก็อย่างที่เจเจได้บอกไว้นะคะ ลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ เราก็ไม่รู้ว่าเขาในวันนั้นที่เจอกับเราเขาจะมาดีแค่ไหน
เป็นการเก็บชัยชนะสองนัดรวดสร้างความมั่นใจเพิ่มขึ้นไหมคะกับที่เหลืออยู่
มั่นใจมากค่ะ ก็ที่เหลืออยู่ถึง ถึงอาจจะมีผิดพลาดบ้าง หรือว่าเราอาจจะมีผลที่แพ้บ้างเนี่ย หนูก็ไม่ได้ หนูไม่ได้มองตรงนี้เลย เราอะสามารถถือผลที่เราแข่งในรอบแรกไปแข่งในรอบสอง อันเนี้ยคือได้ยินมาแบบนี้ แล้วมันเป็นผลที่ดีมากๆในการที่เราสามารถชนะตุรกีได้ แล้วเราก็ชนะมาในสองแมตช์ติดกันอะไรเงี้ย หนูมองว่าน้องๆมั่นใจมากขึ้นในการเล่น แล้วก็ไม่ว่าจะตัดสินใจทำอะไรเนี่ย หนูว่าน้องๆก็คือคิดมาแล้วแล้วดีแล้วอะไรเงี้ย หนูว่าการตัดสินใจทุกการตัดสินใจในการเล่นเนี่ยดีค่ะ ดีที่สุดน้องมั่นใจค่ะ
ทิ้งท้ายฝากถึงแฟนๆเป็นกำลังใจเราหน่อย
ค่ะ ก็แฟนๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เราอย่างต่อเนื่อง เราขอขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจต่อไปนะคะ เพราะว่าเชียร์พวกเราส่งเสียง ส่งเสียงมาให้พวกเราเยอะๆนะคะ พวกเราก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ ทำเต็มที่ค่ะ
ยินดีด้วยครับกัปตันครับ
อ่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกัปตันครับ
อ่าไปบอ
อ่าโมเมเป็นไงครับวันนี้ได้ลงสนามทำแต้มได้พอสมควรด้วย
ค่ะ ก็ดีใจที่ได้รับโอกาสลงในสนามค่ะ ก็มันเป็นประสบการณ์ที่เราได้ลงไปทำจริง ๆ ค่ะ ก็รู้สึกดีที่ได้ช่วยทีมค่ะ
อืมเกมวันนี้เป็นยังไงบ้าง
เกมวันนี้ก็ถือว่าอยู่ในรูปแบบของเกมเราที่เราเตรียมทีมมา เพราะว่าเราก็ศึกษาเขามามากพอสมควรค่ะ ก็ถือว่าทำได้ตามเป้าหมายที่เราฝึกซ้อมกันมา
อืม ตอนนี้ไปรอบสองแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจทีมทำได้ตามเป้าหมายที่เราวางกันมาตั้งแต่แรกค่ะ ก็แสดงว่าถ้ามีรอบเข้าไปรอบสองแสดงว่าเราก็ได้แข่งต่อก็อย่าลืมเชียร์กันเยอะๆนะคะ
พูดถึงการทำหน้าที่กองเชียร์หน่อย เพราะว่าแม้อยู่ข้างสนามอ่าไม่ได้ลงสนามไปแข่งขัน แต่ก็ต้องทำหน้าที่นี้ด้วยเป็นยังไงครับ
ค่ะหนูคิดว่าทุกคนก็มีบทบาทในทีมมีส่วนร่วมในทีมก็การเชียร์เพื่อนอยู่ข้างสนามก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งของพวกเราก็ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของทีมก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมก็เชียร์เต็มที่ค่ะ
มีเตรียมกันไหมว่าเพลงไหนบ้างเต้นท่าแบบไหนบ้างพร้อมเพรียงกันเหลือเกิน
ก็ ก็จะแบบว่าเปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆว่าแบบท่านี้แบบว่าท่ามันจะมีท่ามงคลด้วยนะคะท่านี้ทำแล้วได้แต้มเยอะๆก็จะอุ๊ยอุ๊ยท่านี้พอแบบว่ามันเริ่มไม่ได้แต้มก็เปลี่ยนท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เปลี่ยนไปเรื่อย
อ่า ไอโมเมโชว์ท่ามงคลให้ดูหน่อยดิ
ๆอุ๊ย
ขอสักหน่อยแหมเขาเห็นนะ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
อ่ะอ่ะสักหน่อยท่ามงคลหน่อย
ค่ะ อ้าวอุ๊ยมันไม่มีค่ะ
ฮะ
อุ๊ยช่วยด้วยค่ะเดินผิดทางค่ะ
เดี๋ยวนะ เออโอเค
เดินผิดทางประชาทายค่ะเดินผิดทางแซวคนอื่นก็
เออ เออ เออ
ก็จะแบบว่าเอ้ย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 อย่างนี้ค่ะก็จะแบบว่าท่านี้ก็คือมงคลสุดๆค่ะท่าต้นตำรับดั้งเดิมเลยค่ะ
อืมโอเคครับ
ค่ะ
ครับยินดีด้วยครับโมเม
ค่ะขอบคุณค่ะเดินผิดทาง
สรุปมันต้อง
เดินผิดทาง
เออออกมานอกรั้วแฮะ
ก็ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอบคุณนักกีฬานะครับแล้วก็ทีมงานสตาฟนะครับที่ช่วยกันต่อสู้นะครับในเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยสามเกมเนี่ยผมว่าค่อนข้างหนักนะครับแต่เราก็สามารถผ่านเข้าไปได้นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีสำหรับเรานะครับเด็กของเราได้ได้เรียนรู้เรื่องของลดความกดดันในเรื่องของการเล่นสองกลับมาสู่เรื่องของระบบของเราก็คือเล่นให้มันมีความสุขกับการเล่นทุกครั้งนะครับเด็กผมว่าเด็กเขาเริ่มเริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็จะพยายามให้รักษาตรงนี้ไว้นะครับเพื่อจะสู้กับเกมต่อไปครับ
โค้ชคะเราเข้ารอบสองแน่นอนแล้วค่ะโค้ชมองยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่เราวางไว้ข้างต้นนะครับเราก็จริงๆแล้วเนี่ยเด็กๆเรานะครับในการเล่นเนี่ยผมว่าเขายังไปได้อีกนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการเล่นที่มีระบบที่ชัดเจนขึ้นแล้วก็สามารถพัฒนาขึ้นส่วนเกมที่เหลือเนี่ยผมว่าเป็นเกมที่เราต้องเรียนรู้นะครับกับทุกเกมเพราะว่าถือว่าเป็นเกมสำคัญนะครับทุกเกมที่เราเล่นเนี่ยมันเราจะต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากกลุ่มนี้นะครับเข้าไปเล่นในเพื่อเพื่อไปเล่นในเรื่องของการ qualify อีกทีหนึ่งในปีหน้าครับผม
งั้นพูดถึงเกมเจอกับโดมินิกันเลยครับ
ก็เป็นเกมที่หนักนะครับโดมินิกันเองเป็นทีมที่ดีจากเมื่อวานเนี่ยเล่นกับ ตุรกีเลยครับห้าเซตนะครับผมว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างหนักนะครับ รูปร่างเขาสูงนะครับบล็อกบล็อกกับ defense เขาดีมากนะครับต้องยอมรับนะครับแต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็ต้องพยายามทำลายจุดเด่นของเขาให้ได้นะครับโดยใช้วิธีการเล่นที่รวดเร็วของเราเข้าเข้าไปสู้กับเขานะครับประกอบกับเรื่องของสิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องรักษาเกมของเราให้ได้นะครับของเราก็มีความโดดเด่นของเรานะครับแต่สิ่งที่ เหนือก่อนอื่นเลยเลยเนี่ยก็ต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะครับต่อสู้เขาก่อนนะครับให้ให้เต็มที่แล้วก็ให้ออกมีความสุขมากที่สุดครับผม
โอเคครับ